เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไป 4.3 นะครับแบบฝึกหัด 4.3 ขอไข่ในข้อที่ 3 ย่อย ข้อที่ 3 นี่แหละ กำหนดให้ ABC เป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมี D กับ E เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน AC กับด้าน BC ตามลำดับ กำหนดความยาวมาให้นะครับก็ความยาวของ AB เท่ากับ8เซนติเมตร BC ยาว9เซนติเมตร CA ยาว10เซนติเมตร จงหาความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม CDE สามเหลี่ยม CDE นะครับเป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กโอเค วาดรูปคร่าวๆซะหน่อยนะครับวาดรูปคร่าวๆก่อน เรามีสามเหลี่ยม ABC สมมติว่าเป็นสามเหลี่ยมอันนี้แล้วกันนะครับ ABC ก็ว่าไป มี D กับ E ครับเป็นจุดกึ่งกลางของด้าน AC อ่ะ D ก่อน D เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน AC ก่อนเนาะ แล้วก็มี E ครับเป็นจุดกึ่งกลางของด้าน BC อยู่ตรงนี้นะครับให้เป็น3ขีดแล้วกัน ลากเส้นเชื่อมนะครับลากเส้น DE ตรงนี้ก็จะเกิดกลายเป็นสามเหลี่ยมชื่อว่าสามเหลี่ยม CDE จงหาความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม CDE นะครับเขากำหนดให้ความยาวของ AB ตรงนี้8หน่วยว่าไปนะครับ CA ตรงนี้10หน่วย10เซนติเมตร BC ตรงนี้9นะครับก็ว่าไปโอเค เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรารู้ถูกไหมว่าตรงนี้เนี่ยยาวเท่ากับ 4.5 เพราะหารครึ่ง ตรงนี้นะครับ AD ยาว10ครึ่งหนึ่งก็คือ CD ตรงนี้ก็ต้องยาวเท่ากับ5หน่วยนะครับต้องยาว5หน่วยก็เหลือแค่ความยาว DE แล้วล่ะ DE จะยาวเท่าไหร่ดีแค่นั้นเองจบ <coughs> จริงๆแล้วนะครับข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูแบบหน้าที่223เปิดไปเลยนะครับหน้า223ก็จะเจอทฤษฎีบทที่ค่อนข้างจะตรงเป๊ะเลย เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงที่ลากเชื่อมจุดกึ่งกลางของด้าน2ด้านของรูปสามเหลี่ยมใดๆ จะขนานกับด้านที่3และยาวเป็นครึ่งหนึ่งของด้านที่3เนี่ยเห็นไหม อันนี้นะครับเราลากจากจุดกึ่งกลาง ถูกไหมครับลากจากจุดกึ่งกลางของ2ด้านเนี่ยมาเชื่อมกัน อันเนี้ยจะขนานกับด้านที่3คือด้าน AB แล้วก็ยาวเป็นครึ่งหนึ่งเพราะนั้นเราจะรู้โดยทันทีนะครับ จากทฤษฎีบท ในหน้าทบนะครับในหน้า223นะครับ เพราะฉะนั้น DE ตรงนี้จะยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาว AB ก็จะยาวเท่ากับ4เซนติเมตรนั่นเองเนาะนะครับ แหมพูดมาแค่นี้จริงๆก็มันก็จะงงๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กที่ มีความช่างสงสัย เราก็จะงงเฮ้ยอยู่ดีๆมาได้ไงวะนะครับแต่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเขามีเขียนพิสูจน์ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย จริงๆพี่อยากให้เราลองอ่านดูนะครับ การที่จะพิสูจน์223เนี่ยบางทีก็อ้างอิงทฤษฎีบทของหน้า222ด้วยก็อ่านควบคู่กันไปเลยนะครับ ลองอ่านก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์ให้ดูอีกทีนึงแหละนะครับเผื่อใครอ่านแล้วมันไม่เข้าใจ โอเค ตรงนี้นะครับเราก็ ลองอ่านก่อน เนี่ยพี่ให้เวลานะครับลองอ่านก่อนหน้า222ถึงหน้า223นะครับ และเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทฤษฎีบทตรงนี้มันถึง work นะครับทำไมมันถึง work พร้อมนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่บทที่หน้า222เนี่ยเขาจะบอกแบบนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราบังเอิญมี พี่ว่าตามเลยนะ CD กับ AB นะครับ ถ้าบังเอิญเนี่ยเรารู้ว่า CD ขนานกันกับ AB และเราก็รู้ว่าอะไรครับ แล้วเราก็รู้ว่า CD เนี่ยยาวเท่ากันกับ AB อีก เขาใช้คำว่าส่วนของเส้นตรงที่ปิดหัวท้าย อันนี้คือส่วนของเส้นตรงที่ปิดหัวท้ายนะครับหมายความว่าเราลากเส้น CA กับลากเส้น DB เพิ่มเนี่ยลากให้มันกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยม สิ่งที่เราได้ออกมาเนี่ยเขาจะบอกว่า CA กับ DB จะขนานกันและยาวเท่ากัน ต้องการพิสูจน์ว่า CA เท่ากันกับ DB และมันก็ขนานกันด้วยนะครับ CA ก็ต้องขนานกับ DB ด้วยนะครับ ถ้าเราอ่านมาแล้วเนี่ยค่อนข้างพิสูจน์ได้ง่ายๆเลยนะครับข้อนี้ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาพี่เขียนก่อนขนานกันกับDB นะครับ ว่าไป ข้อนี้พิสูจน์พี่คงไม่ได้เขียนรายละเอียดเยอะนะครับเอาแค่ concept เฉยๆ อันดับแรกครับเราลากเส้นตรงเส้นเชื่อมเส้นนี้ก่อนนะครับเส้น AD เชื่อม เรารู้ว่าจากสมบัติเส้นขนานเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีส่วนของเส้นตรง2เส้นขนานกัน เราจะได้ว่ามุมแย้งเนี่ยยาวมุมแย้งมีขนาดของมุมเท่ากันก็คือมุม1ขีดต้องมีขนาดของมุมเท่ากัน โอเค มุมแย้งเหมือนกันครับมุมแย้งก็ต้องมีขนาดของมุมที่เท่ากันนะครับมุมแย้งก็ต้องมีขนาดของมุมที่ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วมีอะไรอีกครับ เรามีเส้น ที่เท่ากันถูกไหมครับมีเส้นเท่ากันอยู่2เส้นเส้นแรกคือเส้น DA DA เป็นด้านร่วม2คือเรามีเส้น CD เท่ากับ AB ตามโจทย์ว่าเราก็มีมุมตรงกลางเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม2รูปเนี่ยเท่ากันทุกประการแน่นอนนะครับจะได้ว่าสามเหลี่ยม CAD เนี่ยเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมชื่อว่าสามเหลี่ยม BDA นะครับเท่ากันด้วยเหตุผลก็คือด้านมุมด้านนะครับดอมาดอ ถูกไหมมีด้าน CD ยาวเท่ากันกับด้าน AD มีมุมจุดเท่ากันแล้วก็มี DA เป็นด้านร่วมนะครับดอมาดอด้านมุมด้าน เพราะฉะนั้นเลยได้ว่ามุมคู่สมในแล้วก็ด้านคู่สมในกันย่อมมีขนาดและมีมุมมีความยาวเท่ากัน ในข้อนี้เราเห็นได้ชัดว่า CA เท่ากันกับ DB นะครับ เพราะนั้นจะได้ออกมาทันทีว่า CA เท่ากันกับ DB เพราะเป็นด้านคู่สมในกันย่อมมีขนาดของความยาวด้านเท่ากัน แล้วมันขนานกันด้วยเพราะอะไรครับมันขนานกันด้วยเพราะว่ามุมคู่สมในกันก็ย่อมมีขนาดของมุมเท่ากัน มุมถูกตรงนี้ก็ต้องเท่ากับมุมถูกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เรามองสามเหลี่ยม เรามองเส้น2เส้นนะครับคือเส้น CA กับเส้น DB พอลากเส้นเชื่อมเนี่ยคือลากเส้น AD เชื่อมเนี่ยแล้วบังเอิญเรารู้ว่ามีมุมนี้กับมุมนี้ มีขนาดมุมเท่ากัน เราก็บอกว่าโดยที่บทกลับของมุมแย้ง เราจะได้ว่า2เส้นนี้ก็ต้องขนานกันด้วยนะครับก็จบการพิสูจน์ด้วยประการ ทั้งปวงนะครับตรงนี้ง่าย งั้นสรุปใหม่นะว่าตอนนี้เรารู้อะไรบ้างเรารู้ว่าถ้าเรามีส่วนของเส้นตรง CD ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง AB แล้วบังเอิญมีขนาดเท่ากันเนี่ยเราลากเส้นเชื่อมอีก2เส้นนะครับเราจะได้ออกมากลายเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน นั่นเอง ต่อไปครับที่บทหน้า223คือตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับเราพิสูจน์รอบเดียวแล้วเนี่ยเราจะจำได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะข้ามส่วนของการพิสูจน์ไปนะอันนี้มันค่อนข้างจะเป็น ใจความสำคัญเลยนะครับของเลขาคณิต ไม่ใช่ว่าอยู่ดีทุกอย่างเนี่ยจำที่บทตรงนี้ได้ก็หยิบมาใช้เลยมันไม่สนุกมันไม่ท้าทายนะ อ่ะ ที่บทหน้า223ครับจริงๆมันชื่อว่า midpoint theorem นะ midpoint theorem ตรงนี้บอกอะไรครับถ้าเกิดว่าเรามีจุดชื่อว่าจุด D กับจุด E เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางด้าน AB กับด้าน AC ตามลำดับเราสร้างเราลากเส้นเชื่อมลากเส้น DE เนี่ยเราจะรู้ว่า DE เนี่ยมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวเส้น BC และก็ DE เนี่ยจะขนานกันกับ BC ด้วย ทำไมเพราะอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในหน้า223เนี่ยเราจะเห็นแล้วล่ะว่าเขาลากเส้น ส่วนต่อของ DE ออกไปใช่ไหมครับแล้วลากเส้นให้มันมีความยาวเท่ากันด้วยเนาะนะครับ ลากเส้นไปจนถึงจุด F เนี่ย ลากส่วนต่อไปนะครับ ให้มีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า DE กับยาวเท่ากับ EF นะครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่าอะไรเราจะพิสูจน์ว่า DF เนี่ยยาวเท่ากันกับ BC แล้วเราจะได้ว่า DE เป็นครึ่งหนึ่งของ BC นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่ลากเส้น CF เข้าไปเนี่ยเราจะพิสูจน์อะไรเราจะบอกว่าสี่เหลี่ยม DBCF เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราอยากจะพิสูจน์แบบอ้อมๆอ่ะ ถูกไหม มาครับ เราเริ่มต้นยังไงดีเราเริ่มต้นจากการที่เรามีเส้นตรง2เส้นเนี่ยนะครับ ตัดกันย่อมทำให้เกิดมุมตรงข้าม เราสังเกตแล้วว่าเรามีสามเหลี่ยมรูปซ้ายคือสามเหลี่ยม AED สามเหลี่ยมรูปขวา คือสามเหลี่ยม CEF มันย่อมเท่ากันทุกประการแน่นอน1ครับมี2ขีดมีด้าน2ขีดด้านแล้วก็มีมุมตรงข้ามแล้วก็มีด้าน3ขีดสีแดงนะครับด้านมุมด้านแน่นอนดอมาดอ เราก็เลยรู้อย่างอื่นด้วยนะครับทำให้เราสามารถสรุปใจความอย่างอื่นได้เช่นว่าเรารู้ว่ามุมนี้มุม A ก็ต้องเท่ากันกับมุม C cat เพราะฉะนั้นมุม A เท่ากันกับมุม C cat พี่เขียนชื่อเต็มๆดีกว่า ECF อ่ะ พอเรารู้ว่า 2 มุมนี้เท่ากันใช่ไหมเราก็เลยรู้ว่า AD ขนานกันกับ CF เพราะฉะนั้น AC ก็ขอโทษครับ AD ก็ต้องขนานกันกับ CF ด้วย และแน่นอน AC ขนานกับ CF เนื่องจากว่า ADB เนี่ยมันอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เราก็รู้อย่างอื่นเช่น AB boy ก็ต้องขนานกับ CF เราก็รู้ว่า เราเขียนมาเฉพาะบางส่วนได้ เช่นว่าเป็น DB ก็ต้องขนานกันกับ CF ด้วย เพราะก้อนนี้ขนานกับก้อนนี้เรียบร้อยนะครับ และเราบังเอิญรู้อะไรอีก เราบังเอิญรู้ว่าก้อนนี้กับก้อนนี้เท่ากัน เท่ากันยังไงอ่ะ เราต้องอ้างอิงว่ามันเท่ากันเพราะว่ามันเท่ากันกับ AD ก่อน ฟังพี่ฟังใหม่นะ เนื่องด้วยว่าความเท่ากันทุกประการเนี่ย อันนี้คือข้อสรุปข้อที่ 1 ก็คือมุมมันเท่ากันถูกไหม ข้อที่ 2 คือเราบอกว่า CF เนี่ยก็ต้องเท่ากันกับ AD ด้วย เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นด้านคู่สมในกัน แล้ว AD ก็บังเอิญมีความยาวเท่ากันกับ DB ด้วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ 2 ข้อ 1 ก็คือ CF เท่ากันกับ DB และ DB ขนานกันกับ EC เอ้ย ขนานกันกับ FC โอเคนะ มันเท่ากันแล้วบังเอิญขนานกันเนี่ย มันเท่ากันแล้วบังเอิญขนานกันเนี่ย พอลากส่วนต่อออกไปนะครับ พอลากส่วนต่อออกไปทำให้เกิดกลายเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน พอลากส่วนต่อไปมันจะย่อมทำให้เกิดสี่เหลี่ยมด้านขนานแน่นอนถูกไหมเพราะฉะนั้นเราได้ข้อสรุปว่าสี่เหลี่ยม DB DF ก่อนก็ได้ DFCB นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน โอเคนะครับ ซึ่งก็จะได้แน่นอนว่าเพราะฉะนั้น ข้อสรุปนะครับ DE ก็ต้องขนานกันกับ BC นะครับ และก็มีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งด้วย เพราะว่า ตรง BC ตรงนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับ 2DF นะครับ DE ก็จะยาวเป็นครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้น DE ก็ยาวเป็น ครึ่งหนึ่งของ BC ก็จบนะครับ ผ่านนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราพิสูจน์ให้ดูเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ต้องพิสูจน์ให้ดูแล้วเนาะนะครับ สามเหลี่ยม ABC นะครับ มีความยาวได้ประมาณเท่านี้เนี่ย เพราะฉะนั้น DE ก็ต้องยาวเท่ากับ 4 หน่วยนะครับ เลยได้ออกมาว่าตรงนี้ยังยาว 4 หน่วยนะครับ โจทย์หาความยาวรอบรูปก็ว่าไป ความยาวรอบรูป ของ สามเหลี่ยม CDE นะครับ ก็เท่ากับ 4 บวก 5 บวก 4.5 รวมกันกลายเป็น 13.5 นะครับ หน่วยเซนติเมตรจบ งั้นข้อนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่พูดอะไรวุ่นวายนะครับ ไม่ได้พูดอะไรให้มันยุ่งยาก ก็กลับไปอ่านเนาะ หน้า 222 ถึงหน้า 223 นะครับ เราก็จะรู้ว่า DE ตรงนี้ยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ AB ก็ยาวเท่ากับ4เซนติเมตรนะครับ ก็จับบวกกันหาความยาวรอบรูปก็เรียบร้อย 13.5 ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ลองกลับไปอ่านหน้า 222 หรือดูกับ 223 ประกอบกัน หรือว่าจะดูคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วล่ะนะครับ ที่บทตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นวิธีการใช้งานค่อนข้างบ่อยขึ้นนะครับสำหรับ ข้อสอบที่มันเป็นโจทย์แข่งขันนะครับ จะค่อนข้างจะใช้ตัวนี้ค่อนข้างเยอะ อ่ะ ข้อที่ 3 ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ร่างกายต้องการทะเล สมองก็ต้องการทะเลแห่งความรู้นะคะ
สิ่งที่พี่เขียนมันคือสีเติมเต็ม เขียวเป็นสีเติมเต็มของสีแดงม่วง
เขียว